ขึ้นให้มันได้เด้อ โอ้ ถอยหลังมา สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Kun T Channel ครับ วันนี้เราจะมาตกปลาครับ มาออกล่ากัน ดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่ครับ บ่อน้ำที่เราจะมาล่ากัน บ่อกว้างครับ
Run. <laughs> Yeah, boy.
ตัวน้องครับ โอ้โห โคตรสวย ตัวนี้ยังใหญ่ ตัวที่13ครับ ดู ตัวใหญ่มาก มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับ
คือบ่ติด คือมาย่อยๆ
แล่นเขา มันตึกวะ ยางมาฟังไปยางมาไป เอามาขึ้นหมองเข้าหน่อย
เอาหยัง
ดึงมาตึงๆไว้นะ จะไปยืนใกล้ถอยออกมาอีก หมุนไม่เลย ให้มันแล่นหลุดบ่เนี่ยปล่อยมันแล่นเลย
เสียดายปลาตัวนี้ ตกตัว เอออันนี้อันไม่เลยอันนั้นอันเก่าอันนั้นตกหลายเทื่อแล้ว
พอละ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 เยอะเยอะนั่นแหละ ตัวปลาบอก นี่ครับน้องปลา คนตกได้
เย้
มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับ คุณแม่ครับหมานมากครับวันนี้
มัน
ยกไว้
มา
ถอยถอยถอยไปจอ เปิด หลุดตะบัง
ที่ได้บ้างเบ็ด
เบ็ดขาดอีกตัวนะ
ว้า เยอะเยอะเยอะอย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งดิ้น
ยกขึ้นเอาเองนะ
โอ้ยอยาอยา
หมุนไปหมุนเขอไม้เรื่อยหมุนเขอไม้เรื่อย
มันไม่ได้
เออหมุนไหนก็ ตัวปลาครับ
มาจริงเลยนะจ๊ะ
ถอยออกถอยถอยถอยหลัง
แม่กับมือนะจ๊ะ
มันหลุดอ่ะ หลุดไป
รู้แล้ว โอ้ยเบ็ดยังไงที่นะ โอ้หมานจ้าหมา
ไปเอามาตี
เดี๋ยวมึงเบ็ดยัง ดี แม่กับมือ แม่เป็นนี่หรอ ไม่ใช่รุดแล้วตัวไหน ตัว
ที่ดัดพันกัน
น้ำไม่กิน กินได้ปะ แม่เอาขึ้นปะ ไม่ใช่ถูกเขา ยอมเลยลูก
ตัวสุดท้ายของวันครับ มาเบิ้ง สีบ่สวย ขึ้นให้มันได้เด้อ โอ้ ถอยหลังมา โอ้ โอ้ยแม่งหลุดด้วยนะ ปลายมันหรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น ไปเลย บักเอฟครับบักเอฟ
หมดแล้ว นี่มันยังเวทเขา
โมเมนต์อัน ตัวเก่าตัวน่ะอันเก่ามันตัวน่ะ
ต่อไปแง่หมดเลย
<laughs> เอาสุดท้ายโอ้โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้พอครับ
แบบนี้สิ
หมานมากครับวันนี้ได้ไม่รู้กี่ตัวไม่อยากบอกเดี๋ยว จะดราม่า <laughs> สำหรับพาแม่มาตกปลาในวันนี้ครับก็พอกันแค่นี้ครับเนี่ยเก็บของกลับบ้านครับพอแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแม่
2 ชั่วโมงครึ่ง หลายๆตัวเติบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไป อากาศดีมาก ไป let's go.